ชมที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะสกลเดชวาไรตี้นะครับ
กับน้องจิ๊บวาไรตี้นะคะขณะนี้น้องจิ๊บได้อยู่วัดอรัญวาศรีคีรีบรรพตนะคะตำบลแก่งโสภา
ใช่ครับ ครับผม
อำเภอแก่งซอง
จังหวัดพิษณุโลกนะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะข้างหลังเรานะคะก็กำลังวัดแห่งนี้ก็กำลังจะสร้างองค์พระปฐมนะคะและก็กำลังจะริเริ่มสร้างองค์พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ
ครับเดี๋ยวเราสองคนจะไปกราบพระคุณเจ้าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับติดตามน้องจิ๊บเข้าไปนะครับผม
ไปเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน อาตมาภาพเจ้าอธิการดนัยเตชะปัญโย เจ้าอาวาสวัดอรัญญวาสีคีรีบรรพต แก่งซองตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก วันนี้ทางวัดอรัญญวาสีคีรีบรรพตวัดแก่งซอง ก็ต้องขอเจริญพรกับท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ในบรรยากาศของทางวัดแก่งซองนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเขาเหมาะสำหรับการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็มีญาติโยมจากทั่วสารทิศที่ได้เดินทางมาเพื่อมีการปฏิบัติธรรม ในการนั่งสมาธิเดินจงกรมด้วย บรรยากาศของวัดนั้นมีความสุขุมมีความเงียบมีความสงบ เรียกได้ว่ามีความสัปปายะ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม และสำหรับเปิดให้ท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้มาร่วมในกิจกรรมการทำบุญต่างๆ อาทิเช่นกิจกรรมวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาและประเพณีทางพระพุทธศาสนา และในขณะนี้ทางวัดนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ญาติโยมหลั่งไหลเข้ามาในการเคารพบูชาทำการเคารพสักการะ ก็คือหนึ่ง หลวงพ่อใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขา บริเวณหน้าอุโบสถ ท่านก็มีนามปรากฏ คือพระบรมครูเป็นพระหลวงพ่อใหญ่พระประธานประจำวัดแก่งซองของเรา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมาย สำหรับ องค์พระแม่กวนอิมที่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเชื้อสายชาวจีน ก็ได้หลั่งไหลเข้ามาในกิจกรรมวันตรุษจีนก็ได้มีการเข้ามาในการเคารพบูชากราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และสำหรับในพิษณุโลกนั้นต้องยกอีกหนึ่งท่าน หนึ่งพระองค์ที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ชาติไทย คือองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้เป็นที่เคารพ ที่บูชา เป็นที่สักการะ ของชนทั้งหลายทั่วสารทิศ ก็ได้หลั่งไหลเข้ามาเพื่อสักการะบูชาขอพร องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสำหรับกิจกรรมของทางวัดนั้น ในขณะนี้วัดอยู่ในระหว่าง การดำเนินการก่อสร้าง พระพุทธรูปองค์ใหม่เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ที่ได้ผ่านเราบริเวณสองข้างทางฝั่งถนนของทางวัดนี้ คือสมเด็จ องค์ปฐมซึ่งได้อยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างใช้ทุนและงบประมาณนั้นเป็นจำนวนมาก ก็ปัจจุบันก็ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วส่วนหนึ่งยังคงเหลือในส่วนของการแต่งสี การทำสีและการยกฉัตรเพื่อให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน
เนี่ยหลวงพ่อบอกบอกรวมๆเลย
ได้ร่วมกัน สานฝัน
คนดูรู้เลย
สร้างศูนย์รวมจิตใจ
วิ่งเลย
สมเด็จองค์ปฐมนั้นให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีแต่ด้วยทางวัดก็ยังคงขาดทุนทรัพย์
หลวงพ่อบอกบอกทันทีว่าทำอย่างนี้นะ
ขาดปัจจัยอีกจำนวนมาก
เดี๋ยว
ก็ต้องขอบอกบุญมายังผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านได้ร่วมด้วยได้ช่วยกันเสียสละทรัพย์ปัจจัยคนละเล็กคนละน้อยตอนนี้อยากให้โยมทุกคนทุกท่านได้ร่วมสร้างสมเด็จองค์ปฐมองค์นี้ให้สำเร็จเรียบร้อยและอนาคตอันใกล้จะได้เป็นกองทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์ในการพัฒนาวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปขอเจริญพร สุดท้ายนี้ ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยประกอบด้วยคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกคนนั้นได้เคารพสักการะทั่วสกลจักรวาลได้ประทานพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองทุกทิพาราตรีขอเจริญพร
วันนี้ผมสองคนนะครับน้องจิ๊บวาไรตี้และผมสกลเดชวาไรตี้ต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอาทิตย์หน้าพบกับผมใหม่นะครับเวลาดีๆมีประโยชน์ให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับสวัสดีครับ